สมาร์ทโฟนบางเบาแต่สเปคโหดจาก Huawei กำลังมาถึง ใครกำลังมองหามือถือที่รวมความพรีเมียมและประสิทธิภาพเข้าไว้ด้วยกันนั่นแหละคือ Huawei Mate 70 Air ที่เพิ่งเปิดตัวบนเว็บไซต์ของ China Telecom โดยไม่ต้องรอคอยนาน แต่ที่น่าสนใจคือมันจะเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการมือถือบางเบา แต่ไม่ต้องการเสียสละประสิทธิภาพหรือไม่ มาดูรายละเอียดกันเลย Huawei Mate 70 Air มา พร้อมกับระบบปฏิบัติการ HarmonyOS 5 ล่าสุด ซึ่งคาดหวังว่าจะนำเสนอประสบการณ์การใช้งานที่ราบรื่นและมีประสิทธิภาพสูงด้วยหน้าจอขนาด 6.9 นิ้ว ผู้ใช้สามารถเพลิดเพลินกับเนื้อหาขนาดใหญ่ได้อย่างเต็มที่ แต่ที่น่าสนใจคือดีไซน์ของมัน โมดูลกล้องหลังทรงกลมที่มีเซ็นเซอร์ 3 ตัวรวมถึงเลนส์ Periscope Telephoto สำหรับซูมไกลๆทำให้มันเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ชื่นชอบการถ่ายภาพ แต่ที่น่าสงสัยคือด้านหน้าของ Mate 70 Air ที่มาพร้อมกับดีไซน์รอยบากทรงแคปซูล และคาดหวังว่าจะมีระบบสแกนใบหน้า 3 มิติ ซึ่งอาจเป็นจุดขัดสำหรับผู้ใช้บางกลุ่มที่กังวลเรื่องความเป็นส่วนตัวคุณคิดยังไงบ้าง คุณพร้อมที่จะแลกความสะดวกสบายกับความปลอดภัยหรือไม่ ส่วนสเปคภายในก็ไม่น้อยหน้าเลือกแรมสูงสุดถึง 12 GB และหน่วยความจำ 256 GB หรือ 512 GB พร้อมสีสันสุดหรู 3 สไตล์ Golden Black Feather White และ Gold Silver Brocade ที่แต่ละสีก็ดูพิเศษและหรูหราในแบบของมัน ดังนั้นสำหรับใครที่กำลังมองหามือถือบางเบา แต่ไม่ต้องการเสียสละประสิทธิภาพ Huawei Mate 70 Air อาจเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ แต่คุณคิดว่าเป็นแบรนด์ไหนที่จะคว้าใจผู้ใช้ในตลาดมือถือ Air ได้ดีที่สุด มาพูดคุยกันในคอมเมนต์เถอะ